ครูโป่งครูอีทดูโอครูสายร็อกเตรียมปลุกพลังนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
หวานละแวงแวงแวง
ป๊อปเปีย
หวานละแวงแวงแวง
มีอะไร
วันนี้บ้านบางแคปิดเหรอคะ
หลังแหวนเนี่ย
นี่ให้เกียรติหน่อยนี่ครูโป่ง
ตอนนี้นักเรียนตื่นแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมที่จะเรียนยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมเพียงหนักแน่นหน่อยหนักแน่นหนักแน่นนะเอาแค่ดีนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะหวานละแวง
คือทั้งชั่วโมงก็จะมีแต่อย่างนี้
และพบกับหลักสูตรพิเศษร็อกหัวโยก
อันนี้ถือว่าสุดยอดมากโดยเฉพาะครูโป่งนะฮะครูครับครูโป่งครูอีทครับขออีกสักครั้งหนึ่งหนักๆแน่นๆให้กับนักเรียนได้สะใจกันเต็มที่
Music มา
นักเรียนเหมือนยังไม่ตื่นกันเลยนะตายังปลือกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้จัดหนักๆอีกสัก2 รอบ
อะไรนะ
เตรียมเรียนร็อกพร้อมเรียนรู้วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 ห้ามพลาด
เดี๋ยวจะจบแล้ว
ผมรักพี่ครับพี่หยุด กล้าพูดรักเขาถ้าพี่รักเขาพี่ควรไม่ควรเอาเข้ามานี่